เป็นอะไเจ้าอันนั้นพ่อมีอาาตัวขึ้นขึ้นยาขาดตัวตายพอ่อขึ้นอะไรขึ้นเท้าน่ะขึ้นขึ้นบวมขึ้นบ่มมึนขึ้นบวมมึเบิ่งนี่แหละเบื่อย,ย้อนเบื่อเห็นหงย้อนตาบอดนี่พอ่อขันว่าตุเขาฝากพาเพลินเขาบักเบี้ยมาเฮ้ยมันก็ลูปแข่งรูปขาอีตน้นเดียวพอแล้วเห็นมาจอบอ่าอยากได้ห้องน้ำได้ห้องน้ำ ตาบอด,ดวันนี้พผจะได้ห้องน้ำบ่มีแนวกินแนวนอยากอุ้ยมีผู้เบิง่งเราจะตายตายบ่ถ่ายได้ไม่แถไวไอ้ขลามได้บอกตายนะบะ่ผจญเป็นนั้นห้ามกาัญญาลูกห้ามกาัญญาแล้วห้ามกับบ่ชนไม่เดี๋ยวนี่ห้ามกับบ่ชนชนเนี่ยกว่า6 0 4ปีแล้วเนาะปีนี้เนาะอ้าที่เถอ เขาแห้งเลยเนาะบทเขาแห้งวันไดหนเฮ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันบัดสุผู้สุคนพี่น้องเนะาะมื้อนี้เราเรียกมาหาเคสนึงที่ว่าแปลกๆพี่น้องระวังตกเด้อนั่งให้แล้วโยยด,ดวยเราอยู่ผู้เดียวพี่นอนะ้องเนาะอาศัยอยู่ผู้เดียวแบบว่า อาศัยญ,ญาติพี่น้องข้างเพื่อนนี่ยเราเบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อมาตูเ้เฮียงเนาะสองปีก่อนเคยมากับทีมงานเคยมากับเบ่าลาพะเพินเบ่าแอแล้วก็บริเยงไซนี่เนาะแล้วก็หลายคนหลับมาแต่ก่อนสองปีก่อนแต่ว่าเพิ่งนี่เนี่ยเราอยู่กระท่อมน้อยนี่แหละส,ส,สบายดีเด้อเม่ตู้เด้อสบายดีลูกเป็นได้ไรได้แล้วอยู่แบบนี้แหละฮขาฮ่าขาวใช่นเนาะ เด้เนี่ยชูม่อนี่ไปทางใดนบักอายไปทางใดนรูกนะบ่ค่อยนี่ยบอ๊ะรู้เขาอยก็อยู่คอยอยู่ไก่คอยมาทางนี้ก็เลยแวะมายามออเป็นจังไงจื้อคอยได้เฉยบ่นี่ยจื้อทีมงานถ้าคอยได้เนาะบ่าวบ่าววิชัยบอ๊ะคอยนะบ่าวอุลิคอยนะบ่าวอุลิแม่นบ่าวเวียงไซกับทีมงานคอยบอลาพาเพิร์ดเน่แม่นบ่๊ะโดนจะจื้อได้บ่ได้อ๋อเป็นได้อยู่ผู้เดียวบ่นี่อยู่คนเดียวกินกินข้าวกัำยังนี่มาตุ บอได้กินเขา่ามีอย่างหรอมีอย่างกินโดแจักปีแ้วตาบอดตั้งแต่น้ำท่วมกรุงเทพยื่อได้ปีนึสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่โดยไลายมาจะพูดละน้ำท่วมกรุงเทพแล้วพูดละแม่บุหินหงษอือทำอีทนะมันเป็นจังไรแม่ตวคือตาบอดไงเฮาูกคนตาูกคนตาคือชื่ออันคนตามันชักเข้าไปในหนหน่วยตาคนนั้นหล,ลืกเออมันโป่งเขาไหน มันซักเข้าเลยมื่อเขาเขาก็าาพับพับตาแล้วมันลดน้ำตาเลยย่อยอ,ออกเลยเลยแล้วมันพับตาแล้วมันเก็บบันี้เขาลดเอาแหนมันนี่บ้านแต่คนตาจากอยู่ไปได้เลยบง<ด>่งอีกเลเด้เน<ะ>ี่ยฮะบ่งอีกขึ้นอีกเลยเด้เจ็บบ่คันคันบอกกันปนโปงเด้อเออเขาบอกพักเพลินไปทางใดลูก จักเพิ่นไปจักเพิ่นไปเลาะทางใดลูกบ่ได้ค่อยเห็นเพิ่นนะบ่ได้มาแต่พุ่นแหละเพิ่นบ่ได้มาแต่มากับข่อยพุ่นเนาะโด้บ่ได้มายามด้วเป็นได้แล้ยู่ไปนี่สบายดีอยว่าบ่ได้ไข่เนาะพางกระเช้าไอ้กี้นี่ลูกจ๋าเจ็บจ่ะจากคนดีๆก็กลายเป็นแบบนี้เนาะลูกเจ้าได้แต่ลูกเจ้าบ่ได้มาบ่โ่แจักติดต่อบ่ได้เลยนะลูกติดต่อบ่ได้แล้ว ทิมแล้วเนาะทิมแม่แล้วแบบนี้ทิมแล้วไป,วไปวกินข้าวกัำยังเจ้าน่ะไหมตุ๊กไม่ใช่เพื่ออะไรกินข้าวหรือดอกบวมีอมยังกินโอ้ยบวเบิบ่งเนาะลูกบวมมีแบบนี้ละลูกคนเดียวเพิ่มชามไปอ๋อเดี่ยวลูกลานให้กินก็ได้กินเพคนบ่ให้กินก็แล้วเนานะลูกไปเ สักเป็นอะไรเนาะแต่ก่อนจาไปกรุงเทพบ่ไหมตุทายเจ้าน่ะไม่เคยไปกเจือเออแม่ไม่เคยไปเจือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบปีแหละคนตาปุ้งเคาไหนแหละลูกบอกลูกแล้วมันถือภาษาตาละตาบอดบ่ะนี่คือมันไม่เหินหงมันหัวไปเลยยาหยอดตากะไข่แลให้งงว่าขมว่าก็เลยเคยไปปวดจ้ะบ่ไม่แล้บ่มีเงินถูกเนาะ มึงเป็นกระตู้บไปแล้วไปน,นอนอยู่ไปนี่แหละอันนี้ยาที่ยังเขาซื้อมากินเขาบวมลงตาเห็นหงุ่นนิดลูกยาอะไรที่เห็นห,หงุดหงิดยาผิดกองมันแพงที่ชื่อยาผิดแพงเงินเขาบ่มีต้องเกี่ยวเงินมาได้ใช่เนาะลูกหลานไปใช้เบิร์ตมาเนี่ก็บ่เห็นเขาเขาใชไปหาเงินกัดอ้อยบ่ได้อยู่ เก็ไปเนาะป้าจะอยู่พเพียวแต่ละมือเนาะมเรอนี่แลกไกับมันถูกเนาะจักคือเดกให้คนเดียวสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่พี่น้องเนาะพันห้าสิบสี่นี่มาพักเช้าอยู่เฮือนเอื้องน่องอันนี้มันดินแม่จกพูดดินแม่อยูน่นอกตาบอดอะโบวี้ผ่อใส่เนาะเลมัอยู่นี้ คอนนั่นเานนขาเนยเติมคาติตายวาน,นี่นี่แล้วว่าใช่แบบบับพเพื้นดบอกว่าใชนนา่นั่นนี่แล้วว่านั่นนั่นเนาะคนมาจาุชนันหันแต่ไปมากับลูกคายนี่ค่ะคนเที่ยวมาหาเธอเจ้าจื่อได้น้องไผ่มาหาเจ้าเน,นาะเขาเลยบอกชื่อเบาโอลิเด้อข่อยเด้อเบาโอลิอันนี้ด้วย เออคือคือว่าเบาแอร์เบาแอน่ะเสี่ยวไข่ผู้นึงอันผู้นึงเห็นได้เลยค่ะเบาเวียงไซอันนั้เนได้อ่าเบาเวียงไซแน่แล้วก็พ่อแผล่น้อยเบาบอยไข่มาตะกี้ฮะใช่คือมามาสามคนแม่นบอกเบาวีใชยแล้วก็เบาแอแล้วก็พักผ้าเพิ่นมาแม่นบอกจะแสดงว่าเจ้าชื่อได้สามคนเท่านี้นะได้ได้ได้นั่นแหละกายนะคะวูฮู้แล้วก็อันเจี เจ๊ยังเกาะยู่เซโน่ะจ๊กึมมาบ่จ๊กึมมาเธอเดียวอันนั่นแหละมาเห็นว่าอยากไปเอามาเอาเอาไปปัวแล้วบ่ได้มาเลยก็เอาเงินให2,000บาทแล้วก็เมื่อเลยแล้วคอยทำแล้เฮ็ยยังหัจักวะเฮ็ดหูบนำอันค่ะเฮ็ดอันบอกพาเพลินก็บริไดทำแล้วกเลยเอัพใช้ชีวิตแบบไรช่วยมือนี่มันตัว ใช้ชีวิตไปได้ไพ่หนึ่งเข่าสุจะกินลูกล้านละปั้นมาให้ตอนปั้นมาให้แต่ละมื่อนะ<ด>แต่ละมือ่อเจ้าลราเข้าไปรีนอนบ่อกนอนเลยแหละเขาชื่อไปทิณยุใหะะ้หรอกเอาไบิณยุให้เป็นหมูอนอนพังบิณยุม,มันถูกมันเศร้าละะ้วก็ให้คนเดียวให้น้อยใจตาบอดน,นี่อว่าอ <laughs> ยากไปมีเงินใส่เลยใหย้หจักปีแล้วเจ้าเหรอ อาไรมาดูแต่อัน้ำถั่วมบ่น้าเจ้าห่นะจ,จากปีแล้วผมเห็นหุงหันหาสิบเต็มตอนหาสิบเต็มหกสิบสี่เจ้าเดี๋ยวนี้เพราะว่าแต่ข้า,าน้ำถั่วมานี่โดยซิบสีบ่แล้วมันบอกโดยสิปสี่<อ>ปีหกสิปสี่ปีนี้พี่น้องไม่เ่าไม่เ่าเฮียงเนาะไม่เ่า<ม>เฮียงใบชมมนูมันไม่เ่าร้อยเถาร้อยโดยเม่ใหญ่ร้อยเนาะโดยแต่เฮิงเราบ่ผัวเจ้าบ่อยูย่น้ำ ัวจะตายจะหึงแล้วบ่ไม้ตายปะปะกนันโอ้โดยขอโทษหลายๆนยาคนบ้านเดียวมัหาเงินหาง,หง,หงมันเอาไม่อล้วนะ่งงารูหางเงินมาได้แล้วก็ซื้อเหล่าซื้อเบียร์กินแล้วก็ปอดบ<ป>จดบอ่ไรแล้วปะะจาปะเิ่นป่ะเอาเลยนะปะแต่มันทำไยากป่ะ<อ>ป่ะ้ะเอาไปก็ให่ หาเงินหาทำมบดได้หายจานันไปหาช,ชื่อเหล่ากินคนหลินคับว่าแต่กี้เนาะนี่เนาะ<ด>แต่เดี๋ยวนี้นะบุด๊ดิย<ด>ูต้องกันแล้วดโอดนอนเงาแล้วแต่ละมือใข่ปลากระปองกระโบมีกิน<ด>นี่เราพป่น้องเนะาะเพราะความหน่าช่วยเหลือกันนาช่วยเหลืออยู่เราเป็นคนที่ว่าบมมีลูกมีหลานผมมีลูกมีเต้ากันใช่ไลูกเต้าเก็ไปแล้วกะ บทิดต่อมาเลยจะหึงแล้ววะจะพูดอะไรต้อปะเมียนีปะ,ปะแล้วก็พวงไปเลยนะสี่ห้าปีแล้วไ่จังนะชิบปลาปีก็แล้วชิบปลาปีแล้วลูกสาวก่อนลูกสาวเขาก็ลูกสาวลูกสาว่ยเอา,เอา,เอาลูกเอาผัวมาลูกสาวไหลวลวล้ลูกสาวของลูกชายคนนี้แหละเอ้าลูกสาวของลูกชายเจ้าน่ะเอาเอาผัวแล้วเออแม่ านเจ้าเมียม so on. ันทันเมียมันนี่ปะลูกชายว่านี่ปะแล้วบันนี้ก็พวงไปแล้วลูกชายนี่ก็พวงไปพวงไปพวงไปต้องถือกุ้งไทยเละไปจักเลยติดต่อไปได้หรือยิงไปนี่แหละจนสามตายยิงไปสามตายเอาไปนี่นี่เอาใช่บักผาผืนเขาวอาเนี่ยนี่ยี่ว่าละแม่ท่านเอานดเอาแล้วอดหมดได้เลยลูกเอ้อ ใจยักขาดจะกินใจยักขาดใจยักขาดแล้วคึกหา,ย,กหายังกระโบมีคึกหายังกระโบมีขนลูกหลานมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเขาเงินให้อยู่ด้กแต่ว่าลูกหลานเพื่อสิมาเท่านึงมันบอกนี่เขาไม่ได้มาอย่างเขาไม่ได้มาเ้าไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนาะน้ำท่วมประเทศไทยเด้อ ที่เจ้าเริ่มตาบอดเหมือนบ่ะไละคุละลูกน่งบระเทิีต่อมาน่สิบปีแล้วลูกจ้าฮะโพดโพเนาะลูกเดียวนะบอกเหียวนมต้เฮียงบ้านหลงพุ่งเป็นตรงเลยเนาะตาบอดปีสองพันหรอยห้าสิบสี่ที่นี้ก็ประมาณสิบสี่ปีแล้วตอนนี้อายุหกสิบสี่ปีอืมเอ้านี่้หละ มาเมื่อกีนนะ้ขนาดมาผู้เดียวเด้พี่น,น้องเอ้ยมื่อกี้เบาลีนะมาผู้เดียวมาผู้เดียวหมู่บ่อได้มานึ่เออเฮามาถ่ายคลิปเอาแล้วเนาะติดตามเบลล์อสูสแตน,นด์เลอร์เด้อพี่น้องบ่ขี่รถจักมาเม่ตูวว้เลยอยูกระตู้มีล้วเนาะเม่ตูอ้อันบลล์ไอไปไปสัมผัสไปไหนเมตู้สู้เทีจืดได้ไหแม่จักบ่เออบ่ล์เป็นอันเขาจะเอาเขาเอาน้นึ่ให้เราเนาะ เรื่อเคยเอาเก่านำมาให้เาด้อันลูกชายนี่บอกด้วยเขาเขาเจ้าว่าคือเรเห็นเขามาทำผาดจะบอกนเขาโออยว่าเจ้าไปใส่แล้วใหเข้าโบหูเข้ากับโหูพัดไม่เท่าสูไม่เท่าปอกนางเขาช่วยเลือแล้วป่ะเข้ากับโหูคือกันเบาเงี่ยกเบาโอลิเบาโอลิเออ เดี๋ยวใครจะมาจอบเจ้าดูด้เด้อโดยชาเถอะเจ้าอวยพรให้บักละโชคมันาลคอยลำรวยด้วลูกเด้อให้อยู่ดีไม่ห่งกับเจ้าอวยพระพรคอยจะกูพาแข่งแข่ง่าเจ็บอย่าไข้ขอให้มีเงินคำลยหนอเงินทองเลยมาด้วลูกเด้อลูกอีตนเจ้าอยู่ดอไหมตู้เอ๋อยู่บ้านได้เป่าบ้านชมสะอาดบ้านชมสะอาดนี่บ้านโน้นนี่เด้อภาคบ้านนาายนี่ไหมตู้คุณจักบอก พจักยูตะกีไปไปบ้านสมภัทิวิไลแต่เห็นหงงนะไปสักยาอยู่ก็มีหุงอตะกี้แม่เคยแถวนั้นล่ะลูกอยู่อ๋ออันบายังว่าวาเพิ่นหันอยู่มาดูแมวแม่โอ้แล้วเอาเมียอยู่ฮะโดยอยู่หันอะไรแล้วก็อยู่หันอ๋อเอออยากได้โทรศัพท์อ๋อไปเพียงเอาไปเพียงเทร์เรนโทร์เรนน้ำพายอะไรมาจบ tô leng nấm ruột nấm tảo này ạ, là bấy hải là... ừ. non hong hải bao, non hong hải, mình lại ba lạt, in là ông cái non mai, Tâm khô mai ăn, tơi non mai ăn chưa bao, mất, bố tị luôn, tị bố mì, kinh mất. พาเพิ่นมาเหมืนกับอะมันยังคนชื้นนุ่มชื้นแต่ข้าวป้ากี่บ่<ะ>แต่ข้าวก่อนนะบ่โดะเจ้าก็ดีใจแล้วเนะาะได้แล้วก็กิน <laughs> โอ้ห้าโศกสานดีได้พี่น้องเลยเนาะถือไปงอนนี่แหละถ้าคนเฒ่าแบบนี้นี่ยากแล้วคนช่ชวยๆอันนั้นเราพังแล้วก็น้ำมิถุน,ะนะนุอันน่ะเมื่อไงข้าวช่วยเลืออันทำเนื้อทั่วหลาย พัดคือเฮานี่เขาย่านลื่นบ่ลึกขึ้นเอาได้เนียนบ่เจ้าคือบุรังคนเจนนบจนไวเอาได้บอกไอ้ทางว่าบ่เป็นทาหันว่าบ่ได้เป็นเลยลูกไอ้คนว่าลูกหลานขุดสงสารเมตตาเอาให้อยู่ให้กินนั่นต่างหากเนาะกินอันนี้ให้เฮาว่าหันเฮาว่าบ่เป็นลูกว่าบ่เป็นเฮาบ่เป็นได้เฮาบ่เคยว่าน้ำคนบ่เคยว่าเนาะเดยบ่เคยขอบ่เคยว่าคือเขาหะ ตึ้เขาเลยนินเขาเขาจ้ำพลาดอยู่คือไม่เห็นได้อันเขาว่าอีเมลอีเมลอันเช่นเขาเห็ดเหือนให้อยู่เหือนรับบักง่ายกว่าผัดเฮานี้นะอยากได้ห้องน้ำกับบ่ได้วะมันเพลแล้วว่าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝุ่นดินเขาเองคนได้ลูกบ่แม่ดดินเขาได้อันนี่หันดินเขาเอลยจะอยู่กับไผ่กันไปอยู่ดินจะเองนะเอาตะกาวเขาก็อยู่ใะหันละเดียวได้เดีวไผ่เบิ่งจ้ะเถอะ บุอึดยูดอกเหล็กลูกหลานยืนทางคนทั้งบ้านที่ห้อเละแต่แต่ตังแต่เจ้ากระบอดนี่เจ้าู่พุ้นบ่อจะเก่ากันอือเฮาตะบอดคือเฮาเฮาก็มาอยู่นี่นะทอดตังแต่เจ้าบ่มีห้องน้ำเชือว่าอยู่พุ่นนะบ่มีห้องน้ำอยู่ห็นมีห้องน้ำค่อยเมื่อแล้วห้องน้ำกับน้ำบ่ห้องน้ำหันใช้น้ำลูกหลานอยู่นัะแหละบ่มีแต่ห้องน้ำานีแต่ห้องน้ำเนาะหัดแต่ห้องน้ำ น้าว่ามีทิมมีอะไ้ลูกเอโดยบ่ได้เอือก็ใจดีก็้เออให้ดะต้องเือกะเขา้วรยายาบอกว่ากับเขาเนาะเขาอยู่นใาเขาบ่เขาใจชักแมว่โดยโดยเขาใจแล้วลูกเขาใจแล้วเขาใจดีให้ิ เบิ่งเพื่อทเบิ่งบ่มีเงินอัตตาเทาบ่มีเงินอัตตาแม่นคนเขาก็เป็นนั่นแหละทุกเพิ่อนบ่าดีมีเพิ่อนบ่าพี่น้องมีเพิ่นอย่งว่าพี่น้องลุงป้ากับว่าร้านไม่เท่าเอ้ยอันนี้คันเราเห็นเขาจักว่าคนนั้นมาสัมภัตเขาวาน้ำเจ้าอยู่ได้ะเขาว่าเขาทานนู่นแหละเขายังทำอีบ่าวว่าบ่าวว่าไม่เท่าจะหน่อยเขาชืู่ห่จักเขาชืได้ยิน อ๋อสุขภาพมันเป็นยังไงบริเจ็บได้ไข่หรือว่าไข่ไอ้หากระเช้าไอ้เนี่ยอลูกหากระเช้าไอ้อือบนนี้อันอันลานอันอยู่พูดอยู่บนข่อยอยู่อเอาเงินให้องแขนแล้วก็คอยให้เขาไปซื้อสบายดีพุณพี่หันกลับนึ่งมาให้กินบนนี้แล้วก็ปะเทาพอพี่จักบอกปะเทาพอเราอยู่เดียวเมียเราตายอยู่ใช้หรือเราตอนนี้อยู่นอกะอะไรทิดวิหารในเดือนละ พอหัรก็เราก็ไข่เรามาเจาะเขาเยอะเราก็เอ้าคงดูคงกินมาเงินให้เขาเยอะได้พอาพอเราก็เป็นคนมีลูกมีร้านเราอย่างีว่าเนะเราบ่มีบ่มีกันดูกระตุมน้อยๆเข้าเจไหนี่ออือันด yeah. ินคัะก็ล uh. ูกห้านท่นขายหมดเลยเค่งหนึ่งพอดีเอาเจาะอยู่ในเฮือนเลยทิศนี่หน้าทิศอีหานทิศโบดนี้โดย ไปหลือไทม์ลุมี่ใช่คนปเทาพ่อเหรอโอ้โหเลยปทาพ่อป่ะปทาพ่อชื่อเราปทาพ่อไปอันนั้นแล้วเนี่ยเราอะคืนเขาไม่ชําผาดทันบอกอมนนี้ด้วยเราอันนี้ก็แล้วแต่บุญวาชนาเด้เนาะได้บ่ได้กันเนาะโดยเปราแับยังเห็นหูหงดนห็นเอาเห็นพระรามบริยนเขาเมื่อโยกุลแล้วเขาอยู่อันนี้มราจากทางเมื่อยากอยู่บ้านตัวเองเพื่อนเจ้าก็มีบัวโยพุ่นนะ มีก on so ็เฮือนอีห้างนั่นแหละแต่ว่าอยู่นี่อันอ้ายบ่จักดอกเนี่ยนี่ครับข้าเพิ่นติกึตื้อบ่แม่เคยคือบ่อึนเฮือนจือนบ่เล่นเล่นรถซาื้ออยู่แต่เองว่คันลรถไว้แล้วบ่จือเพิ่นยังจืออยู่คันว่าทาเก่าไปในๆนั่นแวตรงนั้นๆฮจักไปแลถาม้แลบนทิศทงหน้านีเฮือนกว่า ไม่มีเชากระเดยอยู่นะดินใครอยู่นะที่อย่งดินเจะกับมีเขาเขาว่าพาเพิ่นนะอนไอยากยนาโยฮันก็เห็นเขามาเลยเขาอยากได้ห้องน้ำบ่แมงยังอกคันได้ห้องน้ำแล้วเขาดีใจอยากได้แต่ห้องน้ำเด้อเห็ดห้องน้ำไม่ว่าเห็ดเพื่อนเวลากับเบยนาะลูกอยู่นานสบายมนิ่งเฉยเฉยไั้ใจเขาอยู่นะานบุญอึด เดือนห้องหนึ่งชำนี้เนาะชำกระตูมนี่เนาะแล้วก็เห็นห้องน้ําติดเลยเองนติดเห็นได้น้อยก็ได้เดือนเนาะห้องหนึ่งอยากได้บออยากได้อยากได้เดือนอันเวลาติดห้องน้ำออยากดูดิบดินตัวเองดูดินตัวเองว่ายเป็นยังก็เป็นแค่ดินตัวเองแค่แน่บอโดยคืดนั่นนี่แหละน้อยใจบัดนี้ให้แต่ละมือเนาะเออคอยดีคอยเอง บไง่ลูกน่ายคับค่อยๆ็ขาก็มก็หัวแหก่าแกเชื่อให้งกินดูเอ้ยใครบ่จจกใครยานจะห้องเรื่องนี้ก็เขาก็บบูหู่มาตาเปลตาดูคอยนอนคอยขึ้นเดียวคยตาคขาคือเปม็นแค่ได้ชีมา เดี๋ยวนาปเนากินข้าวมือละคับมันบ้คึกยากกินข้าวมือระคับมาแลวมันอกใจแล้วอยากอยากให้บว่าใส่ผักเผืกนว่ก็จะตายดิฮัมเอวพัดขาตายหึบหึบอยู่เขาขามาตายอะไรแบอ้สีชางว่าได้ปสีอยากตายไ,ไววานมมันเบือกหุกนนียจกตายได้หร เลยอยากดูเนละยจป็นเ้าแบบนั้นย่าไม่น้อยใจแบบนั้นคนเขาเกิดมาแล้วเนาะแม่บอกเขาผูกพอเพยเมียนเช็ดมือฮันอันลุกลานขึ้นโดชงเขาเขาบลยค้ายแล้วเร็ตูเขายืน้เขาว่าหญ้าผูกที่ยังอันพอเพะนะเขาหยานเขาผูกพอตายผูกอันเช็ดมือมอะงออ พอเพละตะโลนะน่ะพอผูกฮะดไว้เขาอ,อยานขาผูกเขาตายคือจะ,จะคือแบบน,นั่นเนาะ <c oughs> เอ,าอ้าเป็นยังไหมเท่า <c oughs> ลูกกับมายามอันนี้ลูก 4, 4, งเงินหายซ <c oughs> าพนันไ,ได้อดิมีเงินซาพันเอาหายได้คุณพอจะเอาซ่าพรได้ไปซื้อ <c oughs> ขนมกินเวลาเขากินเราจะจมาขายกินขนมจะกิขนของกินฮะไปไปซื้อให้เจา้าเราถ้าลูกมาเมื่อหน้าลูกที่กินยังลูกที่ซื้อมาฝาก ลูเป็นเส้นแห้งบ่ปลาแห้งปลาแหงจังบนเอาเส้นแห้งกบนอกเส้นแห้งก็ลูกจะชื่อมาฝากเด้อบัดลูกมาเด้อนั่นแหละอยากได้โทรศัพท์อยจะโทรหาโอเคแม่ตู้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกสิกับก่อนโดยโดยโดยชานเดอรุ่เด้อโดยสบายดีโดยอ๋อเตอร์ฟิล์มนี่ละชีวิตของแม่ตู้แม่ตู้เฮียงเนาะ ชีวิตแล้วกระสับนี้ถ้าท่านใดที่ว่าอยากซื้อแนดูในกิจในเราก็ยินดีเด้อพียงเนาะถ้ามีเงินจักสี่ห้าร้อยบาทบ่หรืออย่างนี้ซื้อให้เราก็ยังกุ้มหลายเป็นเดือนประจักี่น้อนเนานะจัาไดนก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่นเองาากากดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมสบายดีพี่น้องเด้อ